iOS 17 มีอะไรใหม่ แล้วต้องลองอะไรบ้าง วันนี้อุ้มพาไปเล่าให้ฟังกันเลย หนึ่ง ลองสร้าง Contact Poster แบบนี้ดู ทำได้ทั้งของตัวเองแล้วก็คนอื่นเช่นเดียวกัน วิธีการเนี่ยให้เราออกมานะ กดที่คำว่าโทรศัพท์เลย แล้วเลือกมาที่คำว่า Contact กดที่ชื่อตัวเองที่มีคำว่า My Card ตรงนี้ แล้วเลือกที่คำว่า Edit มุมขวาบน จิ้ม Edit ตรงกลางอีกหนึ่งที เท่านี้เราสามารถเลือกเนี่ยโปสเตอร์ที่เราต้องการได้ หรือว่าจะกด Create New ตรงนี้เลยก็ได้เช่นเดียวกัน โปสเตอร์เนี่ยจะเลือกมาจาก Photo Memoji หรือว่า Monogram อุ้มกดเลือกที่ Photo เลย สมมุติว่ามีภาพที่เราต้องการอยู่แล้ว เราก็จิ้มเข้าไป เพียงเท่านี้เนี่ยเราก็สามารถจะขยับขยายรูปได้ เปลี่ยนคำข้างบนได้ แล้วก็ยังสามารถ swipe นิ้วนะ เพื่อดูเนี่ยรูปแบบต่างๆเนี่ยที่เขา set up มาให้ แบบนี้ก็เท่ดีนะ สมมุติว่ามีแบบที่เราพึงพอใจแล้ว เราก็กด Done ได้เลย เสร็จปุ๊บเนี่ยก็กด continue อีกทีนึง มาถึงหน้านี้นะ เราก็กด crop อีกทีนึง ให้ภาพของเราเนี่ยมันตรงช่อง กด choose แล้วก็กด Done ได้เลย นี่ แล้วกด continue เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือสำหรับเราเอง ถ้าต้องการทำของคนอื่นนะ ก็ไปที่ Contact ของคนคนนั้น แล้วเลือก Edit ได้เลย ปึ้ง Edit อีกหนึ่งที่ ที่เหลือเนี่ยก็ทำเนี่ยวิธีเดียวกันเดะเลย สอง ลอง Namedrop ดูสักครั้งหนึ่ง ตอนนี้เนี่ยเราสร้างนะโปสเตอร์ของตัวเองเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ถ้าเราต้องการจะแชร์ Contact วิธีการนี้ง่ายที่สุดเลยก็คือให้เราเนี่ยเอา iPhone นะที่มี iOS 17 เหมือนกันนะ และเอาหัวมันเนี่ยมาจ่อกันแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม ปึ้ง นี่ มันก็จะมาแล้วนะ ทีนี้เนี่ยถ้าเราต้องการแชร์นะ เราก็เลือกที่คำว่าแชร์ตรงนี้ได้เลยนะ อันนี้ก็แชร์เช่นเดียวกันปึ๊บไป มันก็จะแชร์ให้กันแบบนี้เลย สมมุติเนี่ยเราไปเจอใครนะ ที่เราต้องการจะแชร์ contact นะ แล้วเขาใช้ iPhone เป็น iOS 17 เหมือนกัน ก็ทำวิธีนี้ได้เลยสาม มาปล่อยพลัง AirDrop กันดีกว่า ถ้าต้องการส่งภาพนะ เราก็จิ้มได้เลยนะ ว่าต้องการจะเลือกเป็นภาพไหน พอเลือกเสร็จปุ๊บนะ ก็เลือกที่แชร์ด้านล่างเหมือนเดิมนะ แล้วเลือกที่คำว่า AirDrop ตรงนี้ หลังจากนั้นนะ ก็แค่เอามาจ่อกันเนี่ย คล้ายๆ Namedrop เมื่อสักครู่นี้เลย อ้าว ไปเลย ว้าว มาแล้วเรียบร้อยนะ ตอนนี้เนี่ยไฟล์ภาพนะคะ ที่อุ้มเนี่ยเลือก AirDrop นะ มันก็จะส่งมาให้เนี่ยที่เจ้าเครื่องนี้ โดยใช้วิธีการเท่ๆแบบนี้นั่นแหละสี่ มาสร้างสติกเกอร์ง่ายๆจากรูปภาพของเรากันดีกว่า สมมุติอุ้มอยากจะสร้างสติกเกอร์รูปนี้นะ ให้เราเนี่ยทำการจิ้มนะที่ตัวรูปของเรา แล้วกดค้างเอาไว้แล้วปล่อยมือ มันจะมีคำว่า add sticker เพิ่มขึ้นมา อุ้มกด add sticker เลย แล้วคุณดูความเจ๋งของมันดิ ไม่ใช่ add อย่างเดียวนะทุกคน อุ้มสามารถกด add effect ตรงนี้ได้ เลือกได้นะแบบ original แบบ outline ก็คือมีขอบขาวๆนะ เป็นแบบ comic นะ หรือเป็น puffy แล้วก็นี่เดี๋ยวให้ดู puffy เห็นไหม มันจะมีแบบคล้ายๆทำให้เหมือนเป็น เอฟเฟกต์สติกเกอร์นะที่มันนูนๆนิดนึง หรือว่าจะเป็น shiny นะ อันนี้เหมือนของสะสมเมื่อก่อนเลยนะ ก็จะเป็นสติกเกอร์นะที่แบบว่าเปลี่ยนสีได้นะ ก็คือเป็นแบบไล่สีตามนี้นะ อุ้มเลือกเป็น outline นะ แล้วกด Done ได้เลย อันนี้เนี่ยคือสติกเกอร์ที่อุ้มทำการสร้างเอาไว้ เช่นสมมุติอุ้มดูดูน้องแมวนะ ดูน้องแมวอุ้มนะ เห็นไหมเห็นไหม โคตรน่ารักเลยแบบนี้แล้วก็ง่ายมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะอีกสักหนึ่งรูปละกันเป็นภาพนี้นะอุ้มก็จิ้มเหมือนเดิมเลยที่รูปแมวของอุ้มนะคะแล้วก็ปล่อยมือกดที่คำว่า add sticker มันก็จะเด้งเข้ามาแบบนี้แล้วกด Add Effect ได้เช่นกันนี่อุ้มกดเป็นอันนี้นะให้มันน่ารักแบบนี้แล้วก็กด done ได้เลยถามว่าจะไปใช้อะไรเดี๋ยวจะลองใช้ให้ดูจริงๆมันสามารถเอาไปใช้ได้หลากหลายที่นะเดี๋ยวอุ้มมาทดสอบใน iMessage ให้ดูละกันอุ้มนะกดบวกตรงนี้นะคะเลือกที่คำว่าสติกเกอร์เลยมันก็จะเด้งนะเป็นสติกเกอร์ที่เราทำเมื่อเมื่อสักครู่นี้นะสมมุติถ้าอุ้มจะต้องการลากเอามาใส่ใช่ไหมอุ้มก็กดจิ้มค้างไว้ปึ๊บแบบนี้แล้วเอามาติดอยู่กับข้อความนะซึ่งข้อความนึงเนี่ยใส่ไปเถอะเนี่ยอุ้มใส่นะคะไอฟูเนี่ยหลายตัวเข้าไปอย่างนี้ได้เลยนะใส่ได้ประมาณนี้นะพอใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บนะคะที่เครื่องเพื่อนนะที่เราส่งไปให้นะมันก็จะขึ้นแบบนี้เช่นเดียวกันเอออันนี้ก็เก๋ดีนะหรือจะส่งนะเป็นข้อความนะในรูปแบบนี้เลยก็ได้เช่นเดียวกันเวลาที่ส่งไปนะมันก็จะมีเอฟเฟกต์นะเหมือนกับที่เราสร้างนะคะเป็นวิงวิงแบบนี้เลยโคตรเท่ห้าเดี๋ยวจะมาลองฟังก์ชันใหม่ๆนะของ FaceTime ให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างนะอ่ะเดี๋ยวอุ้มสาธิตให้ดูแล้วกันตอนนี้เนี่ยทำการ FaceTime อยู่เรียบร้อยเนาะทีนี้นะให้เรานะคะเลื่อนนิ้วจากด้านบนลงมาจากข้างขวานะคะจะเจอคำว่า Video Effect Video Effect ตรงนี้นะตอนแรกมันจะปิดอยู่นะคะให้ทำการเปิดเปิดอันแรกนะ Portrait คืออะไร Portrait เนี่ยคือเราสามารถปรับนะตัวหน้าชัดหลังเบลอของหน้าเราได้นะคะอันนี้ก็คือทำให้เนี่ยเดี๋ยวเราดูอันนี้เนาะสมมุตินะคะว่าหน้าชัดหลังเบลอใช่ไหมอันนี้เนี่ยคือเบลอน้อยสุดนะแล้วเปิดไปคือเบลอร์สูงสุดเลยประมาณนี้อันนี้คือเปิดนะคะเบลอร์มากเบลอน้อยเนี่ยมาเลือกได้จากตรงนี้เลยนะอย่างที่สองนะคะจะเป็นในส่วนที่เป็น Studio Light อันนี้คือโคตรเจ๋งทุกคนอ่ะเดี๋ยวลองดูนะคะเดี๋ยวอุ้มจะลองปิด Studio Light ก่อนหน้าก็จะแบบทึมๆนิดนึงใช่ไหมอุ้มกดเปิดปุ๊บนี่หน้ามันก็จะแบบใสขึ้นมาทันทีนะคะก็คือดูดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็ดูแสงเนี่ยดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะคะก็ถ้าสมมติแบบใครลองใช้นะน่าจะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนเลยและที่สามตรงนี้ทุกคนคำว่า Reaction นะคะทำการเปิดเอาไว้ Reaction อันนี้คือเจ๋งนะเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยสามารถ express ความรู้สึกนะคะผ่านเนี่ย gesture ต่างๆได้ยกตัวอย่างเช่นนะคะสมมติอุ้มชูสองนิ้ว นี่มันก็จะกลายเป็นบอลลูนขึ้นมาแบบนี้นะคะจริงๆมันมีทั้งหมดแปดแบบด้วยกันค่ะเริ่มตั้งแต่ชูนิ้วโป้งนะชูนิ้วโป้งเนี่ยก็จะเป็นไลค์ใช่ไหมคะกดนิ้วโป้งลงแบบนี้ก็จะกลายเป็น dislike นะคะเมื่อกี้ทำให้ดูแล้วเนาะชูสองนิ้วชูสองนิ้วสองข้างก็ได้เช่นเดียวกันนะคะหรือว่าจะทำเป็นหัวใจนะเป็นหัวใจก็จะกลายเป็นหัวใจออกมาค่ะทำเป็นท่า rock and roll นะคะสองข้างเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันที่เป็นเลเซอร์ออกมายังไงเนี่ยลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะหก Standby Mode มีประโยชน์มากๆทุกคน โหมดนี้นะคะเป็นโหมดที่ถ้าจะดีที่สุดนะของ iOS 17 แล้วแหละจริงๆนะตั้งแต่ใช้มานะคะก็คือว่าเพียงแค่คุณหาแท่นชาร์จนะที่เป็นตัว MagSafe แบบนี้นะคะแล้วก็ใช้เนี่ยวางตัว iPhone ของเราเนาะทีนี้นะคะสิ่งที่มันทำได้ก็คือเอ่อหน้านี้เนี่ยมันจะเป็นหน้า widget นะคุณสามารถจะเลื่อนนะคะเปลี่ยนดู widget อื่นๆเนี่ยที่คุณต้องการได้ทีนี้เนี่ยถ้าสมมุติต้องการจะกดเข้าไปนะคะเพิ่มหรือว่าลดเนี่ยก็กดค้างเอาไว้นะตรงนี้ก็สามารถเพิ่มแล้วก็ลดได้เช่นเดียวกันค่ะอ๋ออีกหนึ่งไฮไลท์ที่อุ้มชอบมากเลยเดี๋ยวจะทำอะไรให้ดู นี่เดี๋ยวอุ้มจะลองส่งข้อความนะคะ เข้าไปให้ดูนะ สมมุติเรานอนแล้วเนาะแล้วโอ้ยตรงนี้มันเด้งขึ้นมาอุ้มก็สามารถจิ้มนะคะ แล้วก็อ่านข้อความได้เลย รวมถึงนะแอปพลิเคชันอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกแบบ Gmail หรือว่าพวกที่ที่มันมี notification นะเราก็สามารถอ่านคร่าวๆนะคะ ได้จากตรงนี้เลย จะกดดูไม่ดูก็แล้วแต่เราเนาะทีนี้เนี่ยเราสามารถเลื่อนนะคะมาที่หน้านี้ได้ หน้านี้เนี่ยมันจะเป็นรูปภาพนะที่เราเซตเอาไว้นะคะ หรือว่าเนี่ยมันจะมีเป็นหมวดต่างๆนะคะ ที่คัดเลือกมาจากตัวเครื่องของเราเนาะประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็กดดูเนาะเพื่อที่จะมีนะคะดูแสดงผลเวลาแบบนี้ก็ได้นะ คล้ายๆกับเป็นกรอบรูปเออคล้ายๆเป็นกรอบรูปให้เราประมาณนั้นเลย หน้าต่อมานะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นนาฬิกานะ นาฬิกาเนี่ยก็จะมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ ก็ swipe นิ้วเนี่ยเพื่อดูได้ว่าคุณเนี่ยต้องการแบบไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม หน้าเนี่ยให้เราเลือกด้วยกันนะคะ เวลาที่เรานอนเนี่ยเราตั้งค่าไว้แบบนี้นี่ work เลย รวมทั้งเนี่ยถ้าสมมติอุ้มปิดไฟนะคะ ในส่วนที่เป็น night mode มันก็จะทำการนะปรับเนี่ยเข้าสู่ night mode เนี่ยให้ทันทีเลยด้วย มาถึงข้อ เจ็ด นะคะ เดี๋ยวอุ้มจะสอนทุกคนเนี่ยให้ถ่ายภาพความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล โดยที่ไม่จำเป็นนะต้องมาเปิด ProRAW นะคะ ให้วุ่นวายหรือว่าให้ไฟล์มันมีขนาดใหญ่อีกต่อไปนะคะ วิธีการง่ายๆเลยทุกคนให้เรานะคะมาที่ setting ก่อนเนาะเลื่อนลงมาเจอคำว่า Camera ค่ะ จิ้มเข้าไปเลย เสร็จปุ๊บเนี่ยที่คำว่า format ตรงนี้นะคะ จิ้มเข้าไป มาที่ตรง Pro Default ตรงนี้นะคะ ปกติเนี่ยมันอาจจะเลือกเป็น ProRAW Max นะ ProRAW ไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะ ให้เรามาเลือกตัวแรกนะ เอช อี ไอ เอฟ นะคะ Max ตัวนี้ up to สี่สิบแปด ล้านพิกเซล จิ้มเสร็จปุ๊บจะเกิดอะไรขึ้น นี่มาที่กล้องเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราถ่ายปกตินะคะ ความละเอียดก็จะอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลใช่ไหมอุ้มกดเปิดปึ้งเลย เปิดเสร็จปุ๊บนะคะ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายภาพนี้ดูนะ หนึ่ง สอง สาม ไป ถ่ายเสร็จปุ๊บนะคะ เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดู detail นิดนึง ความละเอียดของภาพนะคะ จะเป็น สี่สิบแปด ล้านพิกเซลแล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งโอเคมากนะ เพราะว่าขนาดของมันเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่มากนักนะคะ แล้วก็ได้ความละเอียดเนี่ยที่เต็มที่นะคะ ที่มาจากคุณภาพเนี่ยของตัวกล้องจริงๆ เดี๋ยวลอง apply ใช้กันนะ ทั้งตัวนี้แล้วก็ตัว iPhone สิบห้า ที่กำลังจะมาด้วย มาถึงข้อ แปด นะคะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาเจอกับฟังก์ชันที่ทุกคนน่าจะชอบแหละ เพราะว่าไม่จำเป็นจะต้องมี iPhone สิบห้า นะคะ ก็สามารถใช้งานได้นะ เพียงแค่ อัพ iOS 17 นะคะ แล้วเข้ามาที่ Photo นะ เลือกภาพ Portrait นะคะ ภาพไหนก็ได้ ภาพที่เคยถ่ายมานมนานแล้ว แต่ว่าเป็น Portrait ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้สิ่งที่เราจะทำนะ สังเกตก่อนนะ มันจะมีคำว่า Portrait อยู่ตรงมุมนี้นะคะ กดที่ Edit ตรงนี้เลยทุกคน กด Edit เสร็จปุ๊บนะคะ สิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือการเลือกจุดโฟกัสใหม่ เออ ถ้าใครใช้ Android มาอาจจะรู้สึกว่าเออไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะคะ แต่ก็เอาเป็นว่ามีก็ดีกว่าไม่มีแล้วกันเนาะ ก็สามารถเลือกได้นะคะว่า เอ๊ะ ต้องการเปลี่ยนมาโฟกัสตรงไหน สมมุติอุ้มโฟกัสหน้าเหมือนเดิมเนาะ แต่ต้องการปรับนะคะ ค่า F นะ ให้มันเบลอมากยิ่งขึ้น ก็คือ F นะคะ กว้างขึ้น เบลอน้อยลง สังเกตดูนะ ข้างหลังเนี่ยก็จะเบลอน้อยลงไปเลยนะคะ ก็เลือกได้นะ ตั้งแต่ เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะคะ จนไปถึง เอฟ สิบหก นะ ก็เลือกจากตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ adjust ในส่วนอื่นเนี่ยคล้ายๆเดิมนะคะ ฟังก์ชันนี้ก็จะช่วยทำให้คุณเนี่ยมีความคล้ายกับ iPhone สิบห้า มากยิ่งขึ้นนั่นเองข้อต่อไปนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะมาแคปหน้าจอแล้วก็ใส่ข้อความให้ดูค่ะ มาเริ่มจากการแคปก่อนละกันเนาะ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ แคปเสร็จปุ๊บนะคะ อุ้มจะมาเลือกที่ตรงนี้นะ จิ้มเข้ามาได้เลย สิ่งที่จะเพิ่มเติมเข้ามาในปีนี้นะคะ อุ้มกดบวกตรงนี้ แล้วเลือกที่คำว่า add text ซึ่งมัน add text ได้อยู่แล้วเนอะทุกคน add มาได้นานแล้วนะคะ แต่ว่าสิ่งที่อุ้มจะทำคืออะไร เดี๋ยวอุ้มจะลองพิมพ์ก่อนเนาะ iOS 17 นะคะ สิ่งที่มันจะสามารถทำได้นะคะ มากกว่าเดิมก็คือการเปลี่ยนฟอนต์ที่โคตรเยอะทุกคน คุณจิ้มได้เลยนะคะ ว่าเอ้ยต้องการตัวหนาตัวบางตัวยังไงนะคะ มาเลือกฟอนต์เนี่ยได้จากตรงนี้เลย อุ้มเลือกอันนี้ก็ได้เนาะ เลือกขนาดแล้วได้แล้วด้วยนะ ใหญ่เล็กยังไงนะคะ ก็ใส่เข้าไปเนาะ แล้วก็จัดหน้านะคะจะซ้ายขวาอะไรแบบนี้ได้ ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ นี่ตัวเอียงตัวอะไรอย่างเงี้ยก็มาเลือกจากตรงนี้ได้ รวมทั้งนะคะก็คือเปลี่ยนสีได้ตามที่เราต้องการนะ แบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติใครนะที่แบบชอบแคปรูปเนาะ แล้วก็อยากจะใส่ข้อความเข้าไปนะคะ ก็มาเลือกจากฟังก์ชันนี้ได้แล้วมาถึงเรื่องที่สิบนะคะ เรื่องนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนเนาะ อันนี้เนี่ยอุ้มเข้ามาใน Safari นะคะ อยู่ในหน้า Safari เลย อุ้มจิ้มที่แท็บตรงนี้เนาะ แท็บเนี่ยมันจะมาอยู่ด้านล่างตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ แต่ที่อุ้มจะสอนก็คือการเพิ่มนี่เลย private browsing ทุกคน สิ่งที่หลายๆคนรอคอยเนาะ บางทีก็เป็นความลับนะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าการจะเข้านะคะ private browsing ของเราได้เนี่ยจะต้องสแกนหน้าเข้าให้ได้ก่อนเนาะ อ่ะเดี๋ยวอุ้มจะลองสแกนดูนะคะ สแกนหน้าเข้าปุ๊บ อ่า สแกนค่าเข้าเสร็จปุ๊บนะคะ มันแสดงผลมาเลยว่าเว็บอะไรที่เราเปิดมาไว้นะคะ ใน private ตรงนี้บ้างนะคะ เราถึงจะกดดูได้ ถ้าสมมุติสแกนหน้าไม่ได้นะคะ คุณก็จะสามารถที่จะกดเนี่ยอยู่ที่หน้าเดิมตรงนี้ พอเราเข้ามาที่ private ปุ๊บนะคะ มันจะล็อกให้เราเลยทันที ลองไป apply ใช้ดูแล้วกันนะมาถึงข้อสิบเอ็ดกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดหน้า lock screen กัน ซึ่งจริงๆเนี่ยมันทำได้อยู่แล้วเนาะ อันนี้เป็นการอัปเดตเฉยๆนะคะ เดี๋ยวจะกด Customize นะ แล้วเลือกที่ lock screen เลยค่ะ สิ่งที่เพิ่มเติมมาในปีนี้ค่ะ ก็คือนี่เลย สมมุตินะว่าภาพของคุณนะคะ อัตราส่วนมันไม่เต็มหน้าจอนะ เป็นภาพแนวนงแนวนอนนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะทำการ fill ภาพเนี่ยให้ทันทีเลยแบบนี้ ปกติเนี่ยถ้าสมมติเป็นภาพนะคะ ที่เป็นแนวนอนหรือภาพที่มันไม่พอดี มันจะ crop เข้าไปใช่ไหม แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยก็ช่วยเราได้เยอะนะ เผื่อใครใช้ภาพที่แบบอาจจะไม่ใช่แนวตั้งพอดีหน้าจอนะคะ ก็ดีมากๆเลย แล้วก็ในเรื่องของนี่เลย Depth Effect นะคะ ก็ทำได้เนียนมากยิ่งขึ้นนะ ในส่วนที่เป็นแบบการตัดโครงตัดขอบนะคะ ไปบนตัวเลขแบบนี้เนาะ แล้วก็ยังสามารถเลือกได้นะคะว่าต้องการเนี่ยในรูปแบบไหนนะ ก็จะมีการเซตเนี่ยมาให้นะคะ เรียกได้ว่านะ ถ้าใครนะคะชอบเนี่ยแต่งภาพนะ หรือว่าชอบให้แบบอุ้ยเนี่ยอันเนี้ยสวยมากเลยนะ ก็คือแล้วแต่ว่าคุณต้องการแต่งมันเป็นแบบไหนนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อัปเดตขึ้นมาในหน้า Lock Screen นั่นเองและอย่างนึงนะคะที่รู้สึกว่าอัปเกรดขึ้นมาใน iOS 17 เนี่ยแล้วดีมากยิ่งขึ้นก็คือ Siri นั่นเองอ่ะเดี๋ยวลองคุยกับ Siri กันค่ะหวัดดี Siri เธอเป็นธรรมชาติขึ้นหรือเปล่า
หวัดดีหวัดดีนะ มีอะไรให้ฉันช่วยไหม
พรุ่งนี้ฝนตกไหม
ดูเหมือนจะไม่มีฝนตกในวันพรุ่งนี้
วันมะรืนฝนตกเปล่า
ดูเหมือนจะไม่มีฝนตกในวันวันพุธ
พุธหน้าฝนตกเปล่า
มีโอกาสเพียงเล็กน้อยที่ฝนจะตกในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน
<laughs> อะไรประมาณนี้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ไปลองคุยกับ Siri กันดูว่าตอบสนองได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีการขึ้นเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ต่างๆนะคะ ได้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะคะกับ iOS 17 นะ ใครที่มีนะคะ เครื่องที่รองรับก็อัปเดตกันนะคะ ก็คืนนี้แหละคืนนี้แหละประมาณเที่ยงคืนนะคะ ก็มานั่งรอกันได้เนาะอันนี้เนี่ยยังมีเพิ่มเติมอีกนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยมันจะมี widget ใหม่ๆที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะ อุ้มสามารถกด play แล้วก็ pause เนี่ยเพลงจากตัว widget ได้เลยนะคะ ที่ตรงนี้เนาะแล้วก็ยังมีบางเพลงนะคะ ที่อุ้มสามารถจะกดนะนี่เลยแล้วตรงปกของมันนะคะ ก็จะเป็นภาพเคลื่อนไหวอะไรแบบนี้เนาะก็เป็นสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามายังไงไปลองเล่นกันดูนะคะ ส่วนอุ้มเนี่ยเดี๋ยวอุ้มพามาเจอกับ iPhone สิบห้า นะคะ ครบทุกรุ่น สีเนี่ยก็เกือบครบเช่นเดียวกันนะคะ iPhone สิบห้า Pro Max iPhone สิบห้า Pro iPhone สิบห้า iPhone สิบห้า Plus นะคะ เจอกันวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะนัดไว้ก่อนเลยนะคะ ก็เสร็จเมื่อไหร่จะเอามาให้ดู อุ้มจะไม่แกะกล่องนะคะ จะเป็นการเทียบเทียบและเทียบล้วนๆเลย อ้าว เดี๋ยวรอเจอกันตื่นเต้นแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันไปแล้ว สวัสดีค่ะ